ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง พื้นที่ประเทืองปัญญาแห่งนี้ ทำให้เราได้พบกัน นกที่บินหลงทาง ที่ภูเขาต้าเยี่ยน มีพระรูปหนึ่ง ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น ท่านเป็นพระเทศน์เก่งมาก ท่านมักจะใช้สิ่งที่มีชีวิตรอบตัวสอดแทรกธรรมะ จากนั้นก็ใช้คำง่ายๆแต่งเป็นโศลก มีอยู่ครั้งหนึ่ง อุบาสกท่านหนึ่งถามท่านว่า มีคนพูดกันว่า การบูชาใดๆที่พระพุทธเจ้าทั้งปวงในสากลโลก ก็ไม่เท่ากับการบูชาต่อผู้ที่ดำเนินตามทางแห่งมรรคเพียงคนเดียว ไม่ทราบว่าพระพุทธเจ้าทั้งปวงเป็นอย่างไร คนเดินตามทางเดินตามแห่งมรรคมีบุญกุศลใด พระรูปนั้นพูดเป็นโศลกว่า เพียงแค่มีเมฆหมอกมาบดบัง นกก็ยังหลงทางบินกลับรัง เป็นเพราะว่ามีเมฆหมอกมาปิดทางกลับรังของนก นกจึงหาทางกลับรังไม่ถูก ถ้ามัวแต่บูชาพระพุทธองค์ จิตย่อมจดจ่อและยึดติดอยู่กับพระองค์ ทำให้ตัวเองเดินหลงทาง ผู้ที่เดินตามทางแห่งมรรคย่อมทำให้จิตใจตัวเองสะอาด และสว่างกลับมารู้จักตัวเอง จิตจึงไม่หลงทาง อุบาสกนั้นถามต่อว่า โบสถ์วิหารเป็นดินแดนแห่งความสงบและสะอาด ทำไมจึงต้องตีกลองและเคาะ พระรูปนั้นตอบเป็นโศลกว่า เพื่อตีให้เสียงก้องกังวานไป เพื่อมิให้เหล่ามังกรนั่งคำนับ วัดที่เงียบสงัดต้องตีกลองและเคาะปลาไม้ มีความหมายที่ลึกซึ้งแฝงอยู่ในที่นั้น ธรรมดาปลาอยู่ในน้ำไม่เคยปิดตา ดังนั้น การเคาะไม้ จึงเป็นการแสดงถึงความขยันฝึกฝนไม่เกียจคร้าน การตีกลองก็เพื่อย้ำเตือนให้คนเลิกทำบาปและสร้างกุศล อุบาสกท่านนั้นถามต่ออีกว่า เมื่อปฏิบัติธรรมอยู่กับบ้านก็ได้ ทำไมถึงต้องออกบวช พระรูปนั้นตอบเป็นโศลกว่า นกยูงแม้จะมีปีกที่สวยงาม แต่ก็บินได้ไม่สูงเฉกเช่นนกอื่น การปฏิบัติธรรมที่บ้านเป็นสิ่งที่ดี แต่เมื่อบวชแล้วย่อมจะตั้งมั่นและแน่วแน่กว่า ย่อมจะไปได้ไกลกว่า ท้ายสุด ก็ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่านมีอายุวรรณะสุขภละ อายุก็ขอให้มีอายุยาวนานร้อยการผล วรรณะล้นเลอเลิศประเสริฐศรี สุขะขอให้มีความสุขทุกทิพาราตรี พละมีแรงแกร่งพลังเทิน เจริญพร